จุยกล้วย
จุยกล้วย เอาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว เยาวราชอีกแล้วครับ จอดรถตรงนี้ที่ไรต้องหาอะไรกินนะเมื่อกี้ search ดูเขาบอกว่าแม่งมีร้านในตำนานอยู่อ่ะพี่ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่ร้านนี้อะตำนาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือ จำเราไปกินข้าวมันไก่นี่ได้ป่ะไอ
แบงนามอะใช่ป่ะ
ใช่ใช่แล้วแม่งจะมีอีกร้านหนึ่งเว้ยที่แม่งแบบตั้งร้านเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างแม่งเหมือนกันเป๊ะ
อ่า
แต่ว่าที่เนี่ยผม search มาเขาบอกว่ามันมีข้าวผัดอเมริกันจริงๆอะถ้ามีข้าวมันไก่อย่างเดียวอะวันเนี้ย เราอาจจะไปที่อื่นแล้ว
อืม
แต่พอแม่งมีข้าวผัดอเมริกันนะไอ้เหี้ยพี่จำรสชาติข้าวผัดอเมริกันได้ปะ
เฮ้ยเพิ่ม
ไอ้เหี้ยเอาตรงๆผมจำไม่ได้
ไม่ได้
เมื่อก่อนข้าวผัดอเมริกันถ้าทำบ้านๆอะคือ
<laughs> มีถั่ว
ซอสพริก
ของกูในความเข้าใจกูคือแม่งจะมีถั่วลันเตามีอะไรพวกนั้นอะ
อ่าแล้วก็มันมันจะมีสามอันเว้ยมีไข่ดาวมีไก่ทอด ผัดกับซอสพริก
ไส้กรอกอะไรอ่าอ่าอ่า
ไส้กรอก ไอ้เหี้ยแล้วแม่งลืมไปแล้วอ่ะแม่งเป็นยังไงอ่ะ เฮ้ยแต่ไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่านะไม่รู้หมดหรือเปล่าด้วยนะเราเราลองเดินไปดูก่อนนะ
อืม ได้
อ่ะอ่ะ
ร้านนั้นมันอะ
ไม่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้
ไม่
หมดยังครับ
มีอเมริกันก็มี
มีหมดเลยป่ะครับ
มีค่ะ
ข้าวมันไก่ด้วยป่ะครับ
ข้าวมันไก่หมด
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 มีสุกี้กะเพราข้าวผัด
ข้าวมันก็หมดนะฮะ
จ้า
โอ้โหข้าวมันหมดว่ะ
อเมริกันก็อร่อยนะ
เหรอครับ
ข้าวผัดอเมริกัน
มาลองดู
โอ้โห วันนั้นเมื่อวาน ขับเห็นไก่ห้อยอยากมากินข้าวมันไก่พอดีเอามาข้าวข้าวผัดอเมริกันนะ
ได้เอ้ยมีกะเพราด้วยนะ
กะเพราก็มี
เหรอครับ มันเหลือแล้วครับซุกี้ข้าวผัดอเมริกัน
มีหมดเลยเนี่ยที่ป้าแต่เป็นหมูอย่างเดียวทะเลหมด
ได้จ้ะ
ครับ
สบาย
อเมริกันหนึ่ง
อเมริกันหนึ่งครับ
กะเพราหมูสับไหม ลองหน่อย
ได้ครับ
กะเพราหมูสับหนึ่งครับ
สุกี้น้ำ
คนเอาสุกี้น้ำเลยเหรอ
ครับผม
สุกี้แห้งครับ
เฮียโคตรเสียดายอ่ะ บอกถ้าข้าวมันไก่เหลือเมื่อกี้เมื่อกี้อุตส่าห์ถามนะข้าวมันเหลือหรือเปล่า
ได้ ไม่เหลือด้วย
ใช่ แต่ว่าจริงๆอะพอยต์ของผมอะที่อยากมากินอะคือผมอยากมากินข้าวผัดอเมริกัน
ที่เนี่ยนะ
ใช่
เอ้านึกว่าแบบว่าเฮ้ยไหนลองข้าวมันไก่
ไม่ใช่คือพอยต์ของผมอะที่มา
คือข้าวผัดอเมริกัน
แม่งมีข้าวผัดอเมริกันเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้
อ่า
ว่าถ้าแม่งมีแต่ข้าวมันไก่อะผมอาจจะไปที่อื่น
อ๋อโอเค
แต่ว่าพอยต์ของผมมันคืออยากจะย้อนความทรงจำเก่าเว้ยคือกินข้าวผัดอเมริกันแล้วเมื่อกี้เขาลั่นมาเลยข้าวผัดอเมริกันก็อร่อย สุกี้น้ำก็อร่อยเขาบอก ข้าวผัดอเมริกันเมื่อก่อนอะ เราได้กินครั้งแรกตอนไหนวะ ยังจำไม่ได้เลยอะ
แต่แต่ผมนึกนึกได้ลางๆว่าคือถ้าเป็นข้าวผัดอเมริกันที่เขาบอกอะ on top ไข่ดาวข้างๆมีไส้กรอก
แต่จำได้แบบว่ากินครั้งแรกที่ไหน
แล้วก็มีถั่วลันเตา จำไม่ได้
ไอ้เหี้ย ผมก็จำไม่ได้เพื่อนอ่ะเพื่อนเพื่อนจำได้ไหมว่า กินข้าวผัดอเมริกันครั้งแรกอะเมื่อไหร่ แล้วไปที่อเมริกันก็ไม่มีข้าวผัดอเมริกันด้วย <laughs> แม่งหาเข้าไปอีก
อ่าคล้ายๆไปไป
สิงคโปร์อะ
ญี่ปุ่นแล้วก็ไม่มีโตเกียวอ่ะ ไปสิงคโปร์ก็ไม่มีข้าวมันไก่สิงคโปร์ <laughs> เป็นข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ปกติ
เออข้าวมันไก่เขาอะ
เดี๋ยวเราลองดูว่าเป็นยังไงมาครับ
มาแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยโหน่ากินนี่หว่า
วิ โคตรเฟี้ยวอ่ะ ดูดิข้าวผัดอเมริกัน
เดี๋ยวนะโอเค
เอีย
เฮ้ย
ย้อนไปจะสัตว์
เครียดเซอร์ไพรส์ว่ะ
ย้อนไปจะสัตว์อะ
ไม่ต้องมีผักด้วยนะ
ไม่มี อ่าคิดดูดิ แล้วแบบท็อปปิ้งในความทรงจำตอนเด็กๆก็ครบเลยนะ
ใช่คือเราเราอยากกินไส้ข้าวผัดอเมริกันเพราะว่าเราอยากกินไส้กรอก
ใช่
ใช่ป่ะของกูเป็นอันนั้น
แล้วก็ แล้วของผมเว้ยต่างกันอีกอย่างหนึ่งคือ พี่อยากกินไส้กรอกใช่ไหม
ใช่
ผมอยากกินไก่ทอด น่องไก่ทอด
อ่า
ในมัน
นี่ยังไม่เที่ยงนะหมดแล้วนะ
ผมขอลองชิมไปเลยได้ไหม
ได้ชิมไปเลย
ทีมเขามีบอกน้ำแห้งด้วยใช่ไหม
คือข้าวเนี่ย ในความทรงจำผมว่ามันจะแดงกว่านี้เว้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
เออข้าวผัดอเมริกันจะแดงกว่านี้
เพราะว่าเขาผัดกับไอ้นี่ซอสมะเขือเทศ
อ่า แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบเขาเลยเขาเลยมีมาให้แยกแยกต่างหาก
เออ ทีเนี้ยไม่ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นรสมะเขือเทศหรือเปล่าไง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนนะ
ต้องใส่จานใส่จาน
มีความหวานเปรี้ยวเค็ม
อ่า
หวานเปรี้ยวเค็ม มัน เดี๋ยวผมขอลองใส่ไอ้ซอสมะเขือเทศทีนะ
ซอสพริกไอ้ยซอสมะเขือเทศ
อืมแล้วกินเข้าไปนะ เฮ้ยแม่งได้อารมณ์แบบพี่พี่ลองดู อันนี้กินแค่ข้าวก่อนเลยนะ
เอาแต่ข้าวเปล่าๆก่อนนะ
ใช่แม่งได้อารมณ์สัตว์อะ
แต่รสชาตินี้แหละข้าวผัดอเมริกันนี่คือแม่งแวบเข้ามาเลย
แม่งประมาณนี้เลยนะอะไรอะไรเครื่องเนี้ย
แม่งแวบเข้ามาเลย แล้วแบบว่าเรากินเราก็ต้องอันนี้ เออแต่แปลกอย่างหนึ่งคือข้าวผัดอเมริกันจะไม่มีน้ำปลาให้ ข้าวจริงๆไม่ใส่น้ำปลา
ไม่มีเขาจะมีเป็นซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศแทน
คุณต้องลองกินก่อนไส้กรอกอย่างที่ผมบอกเลยแม่งจะแวบตามอีกนิดนึงโอ้ขอบคุณครับ
เหรอ เหรอ อุ้ย เฮ้ย หน้าตาโหดนะเนี่ย อ่ะลองลองลองดูนะลองดูนะ กินกับไส้กรอกใช่ไหมกินไส้กรอกนะ
ใช่ มันจะมีอะไรแวบขึ้นมาสักอย่างหนึ่งในในหัว
ก่อนไปโรงเรียน
ถูกต้อง
ก่อนไปโรงเรียนเลยอันเนี้ยหรือว่า แม่งเป็นอย่างนี้วะ อิทธิพลของอาหารอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะ
อืม
เพราะเราไม่ได้ search Google นะตอนนี้เราเราเลยแบบว่าสันนิษฐานลองดูนะ
ใช่ใช่ใช่
เออท็อปปิ้งเนี่ย นั่นคืออาหารเช้าของทางตะวันตก
อ่าอ่าอ่าทุกอาจจะเป็นไปได้สูงนะ
แล้วก็เป็นไปได้ไหมว่าเมนูเนี้ย เข้ามาตอนที่ ทหาร จี ไอ เข้ามา
อืม
แล้วเผอิญว่า เมนูเนี้ย คนไทยก็อยากกินด้วย
อืม
แต่โดยธรรมชาติของคนเอเชียมันต้องกินข้าว
กินข้าวเป็นหลัก ผมผมผมว่าอย่างนี้
ว่า
ไอ้พวกท็อปปิ้งต่างๆเนี่ยแม่งเป็นของของฝรั่ง
ของตะวันตกเลยฝรั่งเลย
แต่ว่าข้าวผัดเนี่ยเป็นของจีน
ใช่
แล้วพอมันทุกอย่างมันมารวมกัน
มันรวมกันอะ
อ่ะฝรั่งก็อยาก
ใช่ป่ะ
กินข้าวที่มันมีไอ้ของกูด้วยเนี่ย
ใช่
งั้นกูมีข้าวผัดใส่อันนี้ให้มึง
ใช่
แล้วก็ได้ชื่อมา
ไม่ก็เลยเอาอ่านมารวมกันแต่ว่าไอ้รายละเอียดข้างในว่าทำไมแม่งถึงเอามารวมกันยังไงเนี่ย
อืม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ไอ้เหี้ยเป็นไปได้นะไอ้ข้อสันนิษฐานเนี้ยเออไม่เป็นไปได้เป็นไปได้ผมว่าเป็นไปได้สูงเลย
ไม่รู้เหมือนกัน ใช่
อันนี้อะไรอ่ะ หมูกระเทียมเหรอ
ผมว่าอันนี้เขาตักราดมาให้เว้ยหมูกระเทียม
หรือวะ
เฮ้ยถ้าหมูกระเทียมอร่อยเขามีข้าวหมูกระเทียมนะ
เดี๋ยวผมขอขอขอลองก่อน หมูกระเทียมก็เพลินนะ ก็กินกับแฮมเนี่ย
ใช่
พอดีเป๊ะ
ถ้ากินกับแฮมก็ฝรั่งอ่ะฝรั่งเลยแหละ
ปึ๊บ
ฝรั่งอาจจะแบบกินไข่ดาวแฮมขนมปังแผ่น
ขนมปัง หรือ
แต่ของเราไม่มีขนมเราไม่ได้ใช้ขนมปังเป็นหลัก
เราใช้ข้าว
เราขนมปังเรากินเป็นขนม
ขนมปังเรากินขนมนะ
ใช่
กินขนมนะ อืมยิ่งกินมันยิ่งเด้งออกมา
ใช่ ไม่รู้เลยว่าแม่งอร่อยหรือไม่อร่อยแต่ว่าแม่งมีอะไรแวบขึ้นมาบางอย่าง
อืม ไอ้เหี้ยผมว่ามันเลยความอร่อยหรือไม่อร่อยไปแล้วอะมันเป็นความเฉพาะตัว
ใช่ใช่ อันนี้สุกี้แล้วก็เหลือน้ำอีกหนึ่งใช่ไหมครับ
อืม พี่ห้าง ซอสมะเขือเทศ ตอนนี้เนี่ยข้าวผัดอเมริกันเนี่ยอยากรู้ว่ามีที่ไหนบ้างไหมหรือว่าจริงๆแล้วมีทุกที่หรือยังไงวะ
มันมีทุกที่เว้ย มันมีทุกที่เลย
หรอ
ใช่แล้วแต่ เราจะเขียนเลยอะผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะ
หรือวะ
ว่ามันมันมันไม่เห็นมีต้นตออะไรเลยอะ
ว่า
นึกออกใช่ปะ
หรือว่ามีแค่บางร้านที่บอกบอกว่ามี
คือผมว่าแม่งอาจจะเป็นข้าวผัดซอสแดงอะซอสมะเขือเทศใส่ ถั่วลันเตา
เนาะ
ใส่มะเขือเทศที่มันหั่นเต๋า
อืม
ที่มันไม่ได้ดิบเถื่อนแบบสมมุติถ้า ถ้าตีอันนี้เป็นข้าวผัดเนี่ยมันทุกอย่างมันจะเป็นอย่างนี้นะ
อืม ข้าวผัดบ้านเราอ่ะ
ใช่ข้าวผัดบ้านเราอะ แต่พอมันมีคำว่าอเมริกันมันมีท็อปปิ้งมี
อืม
ข้างๆมาอีกใช่ไหม
ก็เป็นไปได้ ขอลองชิมก่อนนะ
เฮ้ยผมว่าถ้าเวลากินสุกี้อะที่เด็ดคุณต้องชิมนี่นะน้ำจิ้มเขาจะมี สูตรของทางร้านเกือบทุกร้านนะที่ขายสุกี้
แล้วน้ำแปลกๆนะ
เฮ้ยไอ้ที่เหมือนน้ำจิ้มข้าวมันไก่นะ
เนาะ โหไม่ใช่แต่อร่อย
ไม่ใช่แต่อร่อยเป็นเรื่องดิเป็นเรื่องดิ
ไม่ใช่แต่อร่อย ไม่ใช่แต่อร่อยอันนี้ เฮ้ย
เป็นเรื่องดิ
หอมอืม ขอสักที่นะขอสักที่นะขอที่ตรงนี้นะตรงนี้นะ
ครับ ได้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 
อืม
โอ้โห
ที่นะ สุดยอด หอมกระทะ
โคตรเก๋านะ ถ้าถ้าเป็นภาษาเราโอ้โหโคตรเก๋าอะ
ไอ้ที่เก๋าสัตว์อะ
ป้าโคตรเก๋าอะ
แล้วดูแล้วดูความเขาใส่บอมแบบ
ก็มีแฮมอีก
ม่วงๆเขาอะ
แม่งมีคนมาสั่งหมูนุ่มเว้ยแต่ว่าหมูนุ่มจะหมดละ
จากเรามาเนี่ย มีสองคนเดินเข้ามาหมดแล้วทั้งร้านเลยตอนนี้
เหรอ
อืม
เฮ้ย
อือหือ
มันยังไม่เที่ยงนะ เหรอ
เห็นปะ
โอ้โหนี่เราแบบห้านาทีก่อนนี้ สุกี้มีสุกี้เฮ้ยคุณลองเลยคุณลองเลย
เดี๋ยวผมขอ
เถื่อนๆหน่อยเถื่อนๆหน่อย
ลูดเข้าไปเลย
ครับ บูทเลยบูทเลย
อันนี้เฉยๆผมชอบผมว่าร้านเนี้ยได้ feel ตรงที่หนึ่งสอง
อ่า
แล้วผมว่าข้าวมันไก่หน้าตน
ข้าวมันไก่น่าจะโหดดูจากหน้าตา
ใช่ป่ะ กะเพรามันมีความบ้านๆเฉยๆแต่ว่าร้านนี้ผมว่าแม่งได้ feel ว่ะ
ก่อนก่อนที่ผมจะรู้จักกะเพราแห้งที่เขาไอ้นี่กันอ่ะผมชอบกินกะเพราแฉะๆนะ
เราจะได้กินกะเพราอย่างนี้กันหมดก่อนเว้ย
อืม
เราจะได้กินกะเพราอันนี้ก่อนก่อนที่จะ ไปรู้ดีกะเพราแห้งที่อะไรเงี้ย
คุณเฉยๆอะไอ้เหี้ยแต่ผมกลับชอบ
เหรอ
ใช่
ผมอาจจะไม่ค่อยชอบ รส
เนี่ยแล้วอย่างเงี้ย
รสสัมผัสนี้
พอมันโดนมันโดนมันโดนพริกโดนอะไรไปอ่ะ เฮ้ยผมก็ชอบว่ะ
หรอ
เออ
นี่ผมเฉยๆไว้เฮีย หรือว่าผมไม่ชอบความไอ้นี่มัน
ผมไม่กินข้าวแฉะผมไม่กินข้าวแฉะด้วย
กับไอ้นี่ป่ะ ถ้ารู้สึกว่ากะเพรามันเยิ้มๆอ่ะ
อ่า
เออผมผมอาจจะไม่ค่อยชอบหรือเปล่า
อืม เฮ้ย โหด ผมชอบอันนี้ มันมันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะแต่ว่าแม่งอร่อย
แต่ไม่ใช่ไม่อร่อยนะ เออไม่
อืม ขอบคุณครับ
น้ำมาแล้วจ้า
โอ้ย
อันเนี้ยอันเนี้ยเพลินอันเนี้ยเพลิน อันนี้เพลินจริง
กลิ่นกระทะแม่งลอยมาเลย
ใช่แม่งเป็นนิยามนี้เว้ยไม่ใช่ว้าวที่สุดแต่ว่าแม่งเพลิน
อืม ผมว่าถ้ามาสั่งได้เลยอันเนี้ยแม่งอร่อย
ใช่ ถ้ามาไม่ต้องเอาเลยอ่ะ
เนี่ยมันมันมีความ
เนี่ย
หอม
มันมีความนัวความหอมเหมือนเราได้กินผัดผัก
มันหอม
ไปด้วยอ่ะ
อืม
นะเพลินเพลินเพลิน
อืม
กับหุยโคนคักเลยโคนคักเลย
โทษนะ
ดูดิ
น่าจะเป็นน้ำหมักหมูนุ่ม
ใช่ใช่กับไข่ตีกัน
อืม
เนี่ย
ไม่ต้องปรุงก็ได้
หรอ
อืม
ไอ้เหี้ยสุกี้ผมชอบด้วย
ครับบูธอะบูธอะเพิ่มอันนี้นิดเดียวอยู่เลย
ลองดูดิ
แต่ต้องระวังนะเพราะสุกี้แม่งโคตรร้อน
อืม
กินตรงที่ราดเลย
ลองดูนะ ถ้าไม่เป่านี่มึงภาพกีฬามันมันเลยนะภาพกีฬามันมันเลยนะไอ้เหี้ย
ไม่ได้เลย
บอกให้ สามอย่างนี้ผมขอลองหน่อยดิ ขอลองน้ำมันหน่อยนะ เฮียเพลินอันนี้เพลิน
ทุกอย่างอ่ะมันเหมือนที่เนี่ยเขาจะทำนัวๆหมดเลยเว้ย
เออใช่นัวนัว
นัวๆในแบบว่าคนรุ่นเก่าอ่ะ
เออน่าจะเป็นเจ้าโบราณมากๆอันเนี้ย
โหดโหดอยู่เจ้านี้ แล้วทุกอย่างแม่งยังดูเก่าผมว่าปรับปรุงไม่เกินครั้งหนึ่งในยี่สิบปีเนี้ย ใช่ทำกำแพงกำแพงขึ้นมาใหม่
ผมว่านะ ตักข้าวผัดหรือข้าวมันไก่อะแล้วก็สุกี้น้ำเว้ย
อยู่เลย
เนาะ
แต่อันนี้ส่วนตัวผม ถ้าถ้ามาตรฐานเนี่ยของเขาดี
เนาะสามอันเนี้ย
ไอ้ที่รู้สึกว่าข้าวมันไก่แม่งน่าจะอร่อยว่ะ
กลับมาตบข้าวผัดอเมริกันนะ
ครับครับ โอ้โหตบข้าวผัดอีกเออมันต้องอย่างนั้นแหละ
อืมต้องอย่างเงี้ย นะ ถ้ามีไส้กรอกอีกก็ใช่เลยอะ
ใช่เลย
ไอ้ที่ข้าวผัดอเมริกันวัยเด็กว่ะ
ถ้าสมมติแม่กูซื้อข้าวผัดอเมริกันใส่กล่องไว้ใช่ป่ะแล้วดูปุ๊บเนี่ยผมจะไปทอดไส้กรอกรอเลย
อืม
ออกตลาดซื้อไส้กรอกมาทอด หรือต้มรอเลยอ่ะ
ต้องใส่กล่อง
อืม
กล่องพลาสติกอะ
หนังไก่อ่ะกรอกหนังไก่ประกบอ่ะ
อืม มันเป็นอย่างนี้เว้ย มันคือข้าวผัดอเมริกันบ้านๆอะ
อืม
มันจะมีข้าวผัดอเมริกันอีกหนึ่งอย่างที่มันจะถูกจัดการจัดจาน ให้ดูดีกว่านี้
อ่าสวยวางพอไว้น่ากินแล้วข้าวสักถ้วยนึง
อืม ใช่
โบ๊ะมาโบ๊ะมา
แต่อันเนี้ยแม่งคือข้าวผัดอเมริกันวัยเด็กที่พ่อแม่ผัดให้เรากินอ่ะ
อืม
แม่งคือยุคนั้นเลยนะ
อ่าใช่
ถือว่าเติมเต็มวัยเด็กประมาณหนึ่ง
อืม
ผมสรุปว่าแม่ง น่ามาลองตอนที่ยังไม่ได้กินข้าวมันไก่เนี่ยถามว่าสุดยอดขนาดนั้นไหมผมว่าอาจจะไม่ได้แบบโอ้แม่ง
ไม่ได้ว้าวแบบตาวาว
ว้าว แต่ว่าไอ้เหี้ยเออ มันมาโดนข้าวผัดอเมริกันแล้วแบบรู้สึกแบบ ได้นึกถึงว่ะอะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวขอไปกินก่อนเดี๋ยวขอไปกินเอามา
ครับ ตามสูตร
เนี่ย
นี่ไง
เอาป่ะเนี่ยตามมานานแล้วเนี่ย
ตามมานานแล้วเจอ
เนี่ย
ผมว่าต้องลองหน่อยวะ
กระเพาะปลารถเข็นอีกอีกสักร้านไหมอีกสักร้านไหม
อีกสักร้านได้อยู่ฮะ
อีกสักร้านไหม ถ้วยเดียวแบ่งกันกินไหม
ได้ดีเลยครับ
ได้นะดีฮะ
เอาเส้นไหมเอาเส้นหรือไม่เอา
เฮ้ยถ้าตามสูตรมันต้องเอาป่ะ
เลือดก้อนได้ห้าบาททำได้แค่หกชิ้นเอง แล้วเผ็ดต้มแล้วหายอีก
โอ้ย
อืม
แน่นแน่น
มันขอปลาถ้วยหนึ่งครับ
นั่ง
นั่งเลย
นั่งเลยนั่งเลยโคตรน่ากิน
เย็นดีจริงๆเลย
เต็ม
ใกล้หมดแล้ว
โอ้โหสุดยอด เต็มถังเลยครับ ตั้งแต่เช้าเลยแม่เนี่ย
สิบโมงครึ่งก็ออกมาแล้วห้องนี้มันเงียบไม่กล้าทำเยอะ
สิบ อ๋อ นี่อ่ะสิบโมงครึ่ง สุดยอด
เก่าแก่ใช่ไหม
เก่าแก่ใช่ครับเนาะ เห็นป่ะ
เก่าแก่ไม่ต้องโม้
อ่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องโม้ไม่ต้องโม้
กินเจ้าไหนก็ไม่เหมือนเจ้านี้
เหรอ
ใช่
นะ
ยังไม่ต้องปรุงนะ
เฮ้ยพี่ เอ้ยยังยังยังคุณลองก่อนดิ
กระเพาะปลาจริงมันขาดจิ๊กโฉ่วกับน้ำส้มไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ยาจีนมะ
ฮะ
ยาจีนมะ
เหรอ มันเป็นยังไงวะ
ขออีกทีดิ นึกถึงยาจีนอะ
อ่า
แล้วมีความหวานอะไรบางอย่าง
เหรอ แต่เขาบอกว่ากินเจ้าไหนก็ไม่เหมือนเจ้านี้นะ
แล้วมันจะได้กลิ่นอะ กลิ่นนั้นเนี่ยอยู่ในน้ำ
กลิ่นอะไรอะกลิ่น
กลิ่นคือกระเพาะปลา
ไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่งฮะ
ใช่ แต่ผมรู้ว่าแม่งน่าจะมีเครื่องยาจีนแล้วก็ อุดมน้ำมันจะหวานหวานมันมันหอมๆ
เหรอ ดีป่ะวะเหรอ
โคตรดีโคตรดีเลยโคตรดี
เฮ้ยคุณคุณคุณลองกินไอ้พวกนี้หน่อยดิ เฮียมันแผลบเลยอะ ดีป่ะ เป็นไง
โหแล้วต้มจนแบบ เหมือนเหมือนยุ่ยอ่ะแต่ไม่ยุ่ยอะแล้วกัดไปค่อยๆฉีกออก
อ่าเข้าใจ ยุ่ยแต่ไม่ยุ่ยอ่ะ
ได้ยุ่ยแบบไม่ยุ่ยนี่ยังไม่ได้ปรุงเลยไม่กล้าปรุงเลย
เหรอเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
คุณลองดิ ผมไม่อยาก บอกไม่ถูกว่ะเดี๋ยวเพื่อคุณอธิบายได้ดี
เหรอวะ มีในใจกระเพาะปลาอยู่ประมาณหนึ่งนะ
ในลืมไป
เหรอเหรอ
ลืมไปก่อน คุณอย่าไปนึกถึงไข่นกกระทาไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่อันกระเพาะปลานั้น คุณเห็นว่าไม่มีหน่อไม้อะไรมากวนเลย
ผมรู้แล้วทำไมคุณถึงกินคำแรกแล้วขออีกคำหนึ่ง ผมรู้แล้ว ไม่ไม่ใช่กระเพาะปลาแบบนั้นนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ครั้งแรกนะแม่งได้กลิ่นยาจีนเพราะแล้วแล้วหวานตามถูกป่ะ
ใช่
แล้วพอซดไปอีกแม่งหวานอร่อยหอมแล้วมึงจะได้กลิ่นกระเพาะปลาที่เนี่ยที่ต้มมาตามมาอีก
แล้วเมื่อกี้ที่เขาบอกว่ากินที่ไหนก็ไม่เหมือนที่นี่ผมเชื่อแล้ว เพราะผมก็ไม่เคยกินที่ไหนที่เหมือนที่นี่เหมือนกัน
ผมบอกว่าลืมกระเพาะปลาไทยที่มีไก่ฉีกมีไข่นกกระทาออกไปก่อน
อ่า
เพราะอันนี้ไม่ใช่
อันนี้หนังหมูหรือกระเพาะปลา
กระเพาะปลาฮะหนังหมูจะเป็นอีกแบบหนังหมูจะเหลืองๆหน่อย
อ๋อ คุณจะรู้เลยอะ
รู้เลย
ผมรู้แล้วไอ้เหี้ยมันไม่เหมือนที่ไหนจริง
เพราะผมเป็นคนชอบกินกระเพาะปลาผัดแห้ง
อ๋อ
ถ้าเตี่ยผัดเอาหนังหมูผัดผมตีมือเตี่ยผมนะ
อืม พอกินกับไอตัวกระเพาะปลาไอ้เหี้ยอร่อยเข้าไปอีก
ก็ใช่ มันมันนุ่มแต่ไม่ได้แยกมึงต้องดุนให้มันขาด
ไอ้เหี้ยนี่แม่งกระเพาะปลาที่แท้ทรูอะพี่ดูดิ
ใช่
ดูดิ
เพราะเพราะเราติดอะไรเฮ้ยหนังหมูว่ะ ใช้หนังหมูใช้อะไรจะ
หนังหมู
มีหน่อไม้เข้ามาหลอกหน่อยเป็นไก่
อ่า อ่าแต่ที่นี่คือกระเพาะปลาที่จริงใจที่แท้ทรู
กระเพาะปลาแบบตะโกนอะ
กระเพาะปลาตัวเล่นอะ <laughs> เอาง่ายๆเลย ถ้าเป็นสายเล่น เล่นผ้าเก่าเนี่ย อันนี้งาน collector นะ
ครับผม
งานต้องสะสมไว้เลยเนี่ยอันเนี้ย
ไหนคุณดูดิตะเข็บเดี่ยวตะเข็บคู่
ดูฮะดูตะเข็บกระเพาะปลาดูการขึ้นตะเข็บ
อ่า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 
ดูฮะ แล้วดูความมันเงาอันนี้เป็นของปีสี่สิบนะปีสี่สิบนะ
นี่ถ้าในยุคนั้นเนี่ยถ้าขึ้นมาไม่ดีตรงนี้ขาดหมดแล้วนะ
ขาดครับขาดฮะ
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ไม่ขาดถือว่าเป็น
อันนี้ถือว่าไม่ใช่ผ้าตายฮะ
ของเล่นอยู่ เพิ่ม เพิ่ม texture ได้สองอย่างพริกน้ำส้มกับพริกโฉบคุณเลือกอ่ะ
คือ มันหอมหวาน เหมือนเราซดหูฉลามน้ำแดงไกลๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยหรือว่าน้ำเดียวกัน
เข้าใจใช่ป่ะ
เออ ก็ผม
คืออันนั้นอ่ะ
ก็บอกแล้วว่ามันมันมีอะไรบางอย่างอยู่ในน้ำเนี่ย ใช่ป่ะ
ใช่ เนี่ยคือตอนแรกอ่ะ คำสองคำแรกเรากินอ่ะเราจะนึกว่ามันยังไงวะ เพราะว่ามันมันฉีกออกจากไอตัวกระเพาะปลาที่เราเคยกินอ่ะ
ใช่
เนี่ย ยิ่งซดมันยิ่งเพลิน ดันเลือดเขาก็ให้มาแบบ
เนอะสะใจดิ
โอ้โห
ที่สะใจกว่าคือ ตัวกระเพาะปลาที่เขาให้มา
คือเขาให้แบบว่าไม่ยั้งอ่ะ
ใช่ผมว่าร้อยหนึ่งยังถือว่าถูกไม่แพงเลย
ไม่แพงเนี่ยถ้ากระเพาะปลาขนาดนี้อ่ะ
แล้วกระเพาะปลาเยอะขนาดนี้นะ
อืม พอเจอเลือดหอมเข้าไปอีก
ดีหอมไปอีกเหรอ
ใช่ครับ
ขอชิมหน่อย
แล้วคุณกินเลือดเข้าไปแม่งหอมเข้าไปอีกเว้ย เลือดแม่งจะหอมแบบในรูปแบบที่ คุณรู้สึกว่าเลือดแม่งหอมอ่ะ
รู้รู้แล้ว เรากินแต่เลือดที่มันร่วนๆอันนี้ไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่อันนี้มันแม่งมาเป็นก้อนหนึบๆ
หนึบๆใช่
แต่ว่าเหมือนไอตัวที่มันเป็นเครื่องเทศที่มันอยู่ในกระเพาะปลาเข้าไปในนั้นด้วย
อืม
อันนี้เราควรใส่เยอะไหม
ผมว่าตามชอบเลยคุณลองลองดูก่อนก็ได้
ตาม ประมาณนี้ก่อนไหม
อ่ะประมาณนี้ก่อนดูว่ามันเปลี่ยนเยอะไหม
อ่าลองดูลองดูนะ
โหแต่ถ้ามันเปลี่ยนผมต้องสั่งอีกถ้วยนะเนี่ยเอามากิน original เลยแม่งอร่อยเนอะ
แม่งอร่อยอร่อยแต่ผมว่าใส่ขนาดนี้ไม่น่าเปลี่ยนเยอะป่ะนี่มีน่องไก่
หนึ่งน่องเต็มเต็ม
อ้าว เชี่ยแกเสกมาตอนไหนวะเมื่อกี้ไม่เห็นนี่หว่า
เออตักคุยตั้งนานไม่เจอ
ใช่ เมื่อกี้ไม่เห็นใช่ป่ะ
เฮ้ยหรือว่ากระเพาะปลาเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์วะ
ไอ้ชิ้นนี้มันน่องไก่คุณใส่วะเนี่ยนี่ผ่านมาทางไหนเนี่ย ไม่เปลี่ยนจนไม่เพลินอะ
อ่ะมีมีมีเปรี้ยวขึ้นมาพอ
พอ นิดเดียวมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
ล้น
มากกว่านี้ล้นนะผมบอกก่อนนะ
แต่บางคนเขาจะใส่นี่นะ
อะไรอ่ะ
พริกน้ำส้มไง
อ๋อ
คุณอยากไหมผมลองนิดเดียวตรงนี้เล็กๆเล็กๆไม่กล้าไม่กล้าไปไกลเพราะเดี๋ยวมันกินพื้นที่
อ่ะคุณลองคุณลองคุณลอง คุณลองดูบ้าง
ผมว่ามันมาเพิ่มเผ็ด
คุณลองดูบ้าง
สำหรับคนชอบรสจัด
อ๋อมีสำหรับ สำหรับชาว
พอพริกน้ำส้มที่มันตีมามันมันฟุ้งเผ็ดด้วย
อ่าชาว hardcore หน่อยอะว่างั้นเถอะชาว
อืม
hardcore หน่อย
ไม่น่าลุงแก่ๆสองคนไม่ปรุงเลย
ใช่ป่ะ แกไม่ใส่เลยเลยเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้เดินมาสะกิดผมสองคนนะ
อืม
คือ เก่าแก่เลยใช่ไหมอันนี้ของแท้เขาบอก
ของแท้ด้วยนะเขาบอกของแท้
เฮ้ย
อืม
นี่นี่ นี่กุนเชียงแท้
เฮ้ยเหี้ยหยุดไม่ได้เว้ยเฮ้ยจาน
Delicious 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 เฮ้ยหยุดไม่ได้นะ
อุ้ย อีกอย่างที่กูว่ามึงเซอร์ไพรส์แน่มึงลองดีกว่า
อะไรวะ
ไก่
เหรอ
แม่งเหมือนกระเพาะปลาแม่งเข้ามาอยู่ในหนังไก่อะ ผมอยากให้คุณติดหนังนะติดหนังนะ
เป็นไงอร่อยป่ะ
เฮ้ย
โอ้
อร่อยแบบไม่
มา
ไม่เคยกินอย่างเงี้ย
มาค่ะ
ที่นี่เราจะเราขายกันสามสิบปีแล้ว
หรอ
สามสิบแล้ว
ทำไมน้ำมันหอมอะไรได้ขนาดนั้น
หอมหมูอ่ะใช้ฝีมือเราเองกระดูกนี่แหละกระดูก
อย่างนี้อ่ะ อ๋อ
ตุ๋นกระดูก
ทีนี้เฉลยมาอีก เฉลยมาอีกใช้กระดูก
อ่า
กระดูกหมูน้ำมันเลยหอมซุป
กระดูกหมูกระดูกไก่ใส่เข้าไปเลยมันจะได้อร่อยหอมหอม
ต้องต้องเคี่ยวน้ำซุปเหรอครับเคี่ยวน้ำซุปไหม
นะ
เคี่ยวน้ำซุป มาเงียบๆอร่อยไหม
ใช่
น้ำเข้าไปอยู่ในหนัง
ใช่ชิ้นเนี้ยมันโดนว่ะ อ่ะ
โอ้ยังดี
ไอชิ้นติดไปนวมเนี่ย ยิ่งกินมันยิ่งอร่อยว่ะ
ก็บอกแล้วรักดิ
สุดยอด
สุดอะ
อืม
โคตรเดือด
พี่
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวกระเพาะปลาเนี่ย ไอ้สองตัวเนี้ยมันอร่อยจริงว่ะ
ใช่
เฮ้ยยิ่งกินยิ่งอร่อยไอ้สัตว์บ้าปะวะ
กุยอ่ะแล้วพอได้ชิมก่อนปุ๊บกุยนี่มันอึ้งเลยอะมันอึ้งเฉยเลย
แล้ว ก่อนกินนะคำนี้ปุ๊บ ชิ้นนี้อร่อยมาก
เฮ้ยมุมมุม
เหมือนมันหมูเห็นป่ะ มุม
แล้วไอ้หยักไอ้ขยักขยักเนี่ยใช่อีก
เพลิน
ผมเก็บแล้วนะ
เก็บเลยคุณเก็บเลยคุณเก็บเลย
หวานน้อยมีแต่น้ำแบบ
เลือดเลือดอะไรคุณเก็บเลย
ไอ้ที่หนังไก่แม่งอย่างอร่อย เนอะ
ไก่ที่อยู่ในน้ำมันเหรอเนอะ
เนี่ย
โอ้โห เต็มเต็มสุดยอด สุดยอดมาก เท่าไหร่นะเมื่อกี้
เจ็ดสิบ
มี
มีมีมี
มีใช่ไหมไปไปไป
ไปไป
จ่ายอาม่าก่อนไป
ถือก่อนจ่ายตังค์ก่อน
ผมจ่ายอาม่าก่อน เนี่ย เนี่ยอาม่าจอดอยู่ตรงข้ามซอย
ข้างๆนี่เลย
พิพากษาหนึ่งนะฮะ
บะหมี่ครับข้างๆบะหมี่
แล้วก็ บะหมี่เฮียเสงนะครับ บะหมี่เฮียเสง
ครับ มาขายทุกวันปะ
วันจันทร์ไม่ได้ขาย
อมแล้วดู
หยุดวันอ๋อเพราะที่นี่เขาให้หยุดวันจันทร์ใช่ไหมครับ
เอาแล้วอย่าตูดแล้ว
เดี๋ยวคนรอบกลางคืนเนี่ยจะ
ซ้ำหน่อย
หมดแล้ววันนี้พอแล้ววันนี้พอแล้ว
อยู่อะอยู่อะวันนี้อยู่แล้ว หมดโควต้าแล้ว
วันนี้นะครับสองร้านนะครับ มีข้าวผัดอเมริกันในตำนานแล้วก็กระเพาะปลารถเข็นในตำนาน
ครับ
อีกหนึ่งอย่างสุดยอดสุดยอดสองร้านนี้โอ้วันนี้แม่งเยี่ยอยู่ชิบหาย
อยู่เลยวันนี้ ไปดีกว่าร้อน
นวดไหม
ไปไปไป
ปาปาเดี๋ยวเดี๋ยวร้านนวดครับเดี๋ยวว่ากันไปครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนวดนะเฮ้ย
ไปไป
นวดเท้าดิไม่ใช่ คนละนวดแล้วมึง
<laughs>